สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel และวันนี้ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องจอจอสอนหรือว่ามหาเวทผนึกมารกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะอย่างเดือดดุเอาจริงผมมีอะไรจะบอกไว้คือผมอะกะอ่านมังงะแล้วก็แบบอัดเสียงในวันอาทิตย์สุดท้ายแล้วผมไม่รู้ว่ามังงะมาวันจันทร์ตอน 4 ทุ่มผมก็รอไปเหอะคือแบบรอนานมากอะจนในตอนนี้ผมก็ได้รู้ว่ามังงะพัดอาทิตย์นี้ลงวันจันทร์โอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวผมจะแปลจากที่อื่นนอกจากมังงะพัดให้ก่อนกันแล้วกันแล้วพอมังงะพัดมาแล้วเนี่ยคุณก็ไปดูมังงะพัดอีกทีหนึ่งโอเคไหมเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยนางฟ้าเขาก็ได้บอกแล้วว่าตัวเขาเนี่ยสามารถปลดผนึกโกคุมงเคียวหรือว่าปล่อยอาจารย์โกโจมาได้แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขามีเรื่องนึงที่อยากขอนั่นก็คือเขาต้องการให้จัดการผู้เล่นคนหนึ่งที่มีนามว่าผู้อพยศแต่ถ้าเกิดเป็นแปลเถื่อนเนี่ยมันจะเขียนว่าผู้ตกสวรรค์หรือคือนางฟ้าตกสวรรค์นั่นแหละแต่คือผมเนี่ยก็ต้องแปลตามมังงะพัดอยู่แล้วถูกไหมนั่นก็คือผู้อพยศนะและจากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ถูกสุคุนะเรียกคุยสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าคนที่นางฟ้ากำลังพูดถึงอยู่ ผู้อพยศนะคือฉันเองทำให้ในตอนนี้ยูจิเนี่ยถึงก็ตกใจฮะและก็ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยขณะที่ยูจิเนี่ยกำลังเหม่อลอยเมโงมิก็ได้พูดออกมาว่าอิตาโดรินี่นายโอเคหรือเปล่ายูจิในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะโกหกไม่เก่งตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ขอโทษฟุชิงโร่คือฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอะนะ ฮานะถ้าเกิดเธอไม่ว่าอะไรฉันขอย้ายจากที่นั่งตรงนี้ไปนั่งโซฟาได้หรือเปล่าและเมื่อยูจิย้ายที่นั่งทาคาบะในตอนนี้เนี่ยก็เลยเป็นห่วงนี่นายกินไวน์ตะกี้น่ะปวดท้องเลยงั้นเหรอยูจิเนี่ยก็ได้ก้มหน้าและก็ได้ตอบกลับมา เปล่าไม่ได้ปวดท้องเมื่อสิ้นคำพูดนั้นยูจิในตอนนี้เนี่ยที่อยู่หลังของนางฟ้าเนี่ยตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้โบกมือยูจิในตอนนี้พยายามจะสื่อว่าผู้อพยศมันคือฉันอยู่ข้างในตัวฉันเนี่ยผู้อพยศมันคือสุคุนะคือยูจิเนี่ยก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะแต่เมโงมิในตอนนี้คือทำหน้าแบบอีหยังวะและจากนั้นเมโงมิเนี่ยก็เริ่มคิดในใจเราไม่เข้าใจว่าอิตาโดรินะต้องการพูดอะไรแต่ว่าเจ้าหมอนั่นได้มีการย้ายที่นั่งงั้นก็มีบางอย่างที่เขาไม่ต้องการให้ฮานะรู้งั้นหรอบางอย่างที่พยายามจะบอกเราแต่ไม่สามารถบอกนางฟ้าหรือว่าฮานะได้สิ่งนั้นมันคืออะไรกันล่ะ เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าและเหมือนเมโอมิในตอนนี้เนี่ยจะเริ่มเข้าใจตัวของเมโอมิเนี่ยก็ได้คิดต่อว่าในการปลดผนึกอาจารย์โกโจจากโกคุมงเคียว นางฟ้านั้นมีความสามารถนั้นแต่นางฟ้ากลับมีข้อต้องการอย่างหนึ่งนั่นก็คือจัดการกับผู้อพยศและผู้อพยศนั่นก็คือสุคุนะงั้นเหรอและถ้าเกิดเป็นงั้นจริงก็หมายความว่าเป้าหมายของนางฟ้าเลยคืออิตาโดริยูจิตอนแรกฉันคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าในตอนนี้พวกเรากลับมีปัญหาใหม่และปัญหาใหญ่ในตอนนี้เลยนั่นก็คืออิตาโดริทำไมสุคุนะน่ะถึงยังหุบปากเงียบอยู่ล่ะทำไมมันถึงไม่ยอมพูดออกมาเองหรือว่าพลังของนางฟ้าน่ะอาจจะสามารถจัดการกับสุคุนะได้โดยที่สามารถล้มบางได้เลยและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นสุคุนะน่ะจะไม่สามารถกลับมาเกิดได้เวนเอ้ยแล้วจากนั้นเมโอมิเนี่ยก็นึกถึงฉากที่สุคุนะเนี่ยคว้าหัวใจของยูจิในตอนนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าฉันจะบอกอะไรแกให้อย่างหนึ่งไอ้หมอนี่นะไม่กล้าจบชีวิตของตัวเองหรอกและยูจิในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ฟูชิงโรนายน่ะจะเข้าใจฉันหรือเปล่า ตัวฉันน่ะเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่ง และในตอนนี้คะแนนในการเล่นเกมนะก็เพียงพอแล้ว ตอนที่เริ่มเล่นเกมน่ะนายมาขอร้องฉันให้ร่วมมือ แต่ว่าในตอนนี้ทุกอย่างที่นายต้องการนะฮะมันก็ครบหมดแล้ว แต่ฉันยังไม่เข้าใจว่ารุ่นพี่น่ะยังไม่เพิ่มกฎเพราะอะไร แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วในตอนนี้ ฉันยินดีที่จะตาย เพราะว่าในตอนนี้ถ้าเกิดฉันตายไปแล้วก็ ชิ้นส่วนของสุคุนะมากกว่าครึ่งน่ะจะหายไป และยังสามารถปลดผนึกอาจารย์โกโจได้ แบบนี้นะเป็นการจ่ายที่ราคาถูกมาก ขณะที่ในตอนนี้ยูจิกำลังคิดอยู่เมโอมิในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ แต่ว่าในตอนนี้ปัญหาคืออิตาโดริมันตั้งใจจะสละชีวิตของตัวเอง แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของนางฟ้าก็ได้พูดมา แปลกจังแฮะทำไมจำนวนของผู้เล่นน่ะถึงได้เพิ่มมากขนาดนี้กันล่ะ วินาทีนั้นเมโอมิเนี่ยก็ได้พูดกลับไป สัมผัสได้งั้นเหรอ นางฟ้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา เปล่าเลยไม่ใช่ฉันหรอก เอ้ยโคกาเนะแสดงจำนวนของผู้เล่นที่ได้เพิ่มเข้ามาเมื่อ 10 นาทีก่อนซะ และจากนั้นโคกาเนะเนี่ยก็เริ่มคำนวณ จำนวนของผู้เล่นที่ได้เพิ่มมาคือ 807 คนทำให้ในตอนนี้เมโอมิเนี่ยตกใจมาก นี่มันเรื่องจริงนั่นหรอ และแล้วมังงะก็ได้ย้อนความกลับไปเมื่อมา 11 เดือนก่อน กุมภาพันธ์ 2018 ในตอนนี้เคนงาคุเนี่ยกำลังมานั่งเจรจาที่อเมริกา ความคิดด้านลบและความเครียดจะก่อเกิดเป็นพลังงานที่เรียกว่า พลังงานคำสาปและสิ่งนั้นจะค่อยๆเล็ดลอดออกมาจากประเทศญี่ปุ่น และเมื่อพลังงานคำสาปได้มีการสะสมกันจะก่อเกิดเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่า วิญญาณคำสาปหรือที่ประเทศนี้อาจจะเรียกได้ว่า เป็นผีหรือว่าเป็นปีศาจแต่จะมีมนุษย์บางกลุ่มที่สามารถควบคุมพลังงานคำสาปได้ และถ้าเกิดเขาสามารถใช้ไม่ได้อย่างชำนาญจะกลายเป็นผู้เหนือมนุษย์ หรือเรานะจะเรียกเขาว่านักคุณไสยและเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น และก็เป็นที่แน่นอนและโจ่งแจ้งเลยว่าพวกวิญญาณคำสาปนะจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณนะเชิญหยิบแว่นได้คนละหนึ่งอัน สิ่งนี้นะจะเป็นเหมือนกับชั้นบางๆอีกชั้นหนึ่งที่มันจะทำให้คุณนั้นมองเห็นบางอย่าง ที่อยู่นอกเหนือจากสเปกตรัมของแสงที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ที่แม้แต่สมองหรือว่ากล้องนะก็ไม่สามารถจับภาพได้ และก็ได้มีประธานสภาสหรัฐคนหนึ่งเนี่ยพูดออกมา นี่มันแว่นอะไรกันนี้อุราโอเมะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา มันคือบางอย่างที่ใช้สำหรับพวกนักคุณไสยนะ การทำงานของมันจะคล้ายกับหน้าจอโปรเจคเตอร์ เพราะฉะนั้นเราสามารถสวมมันได้ และทุกท่านจะมองเห็นสิ่งที่เรียกได้ว่าวิญญาณคำสาปหรือทุกอย่างที่ได้เกิดจากพลังงานคำสาปและจากนั้นประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้พูดมา นี่แกพูดมาในตอนนี้มันหมายความว่ายังไงกันนี้ เคนงาคุเนี่ยก็ได้พูดกลับไป ไม่ได้มีแค่วิญญาณคำสาปที่คนปกติเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็น เพราะพวกนักคุณไสยพวกนั้นจะทราบหลายอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นขึ้นด้วย เพราะงั้นแล้วลองสวมแว่นนั้นสิ และเมื่อในตอนนี้ทุกคนที่สวมแว่นทุกคนในตอนนี้เนี่ยก็ได้เห็นว่าที่พื้นในตอนนี้เนี่ยมีตะขาบที่เป็นวิญญาณคำสาปอยู่ทำให้ในตอนนี้คนในสหรัฐเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่มันบ้าอะไรกัน มันเป็นการแกล้งงั้นเหรอ สิ่งที่มองเห็นผ่านแว่นนี่คือ VR หรือว่าภาพ virtual งั้นเหรอ ประธานาธิบดีในตอนนี้เนี่ยก็เลยงง พวกภาพ virtual ทำให้ฉันงงเลยนี่ แต่ก็ได้มีคนในสหรัฐคนหนึ่งเนี่ยพูดมา พวกเราน่ะก้าวข้ามมิติพวกนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้ประธานาธิบดี ท่านควรใจเย็นและนั่งลงก่อนดีกว่า ประธานาธิบดีในตอนนี้เนี่ยก็เลยงงๆต่อ และชายที่ได้พูดตะกี้นั่นก็คือไซรัสเวล ตัวเขาเนี่ยคือแผนกพลังงานของสหรัฐอเมริกา เป็นตัวแทนของพลังงานสีเขียวหรือว่าสิ่งแวดล้อม ตัวของไซรัสเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า สิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันคือเหมืองทองไม่ใช่งั้นเหรอ และถ้าเกิดเราพลาดไปแล้วก็นั่นเท่ากับว่าเราในตอนนี้นะจะหันหลังให้กับโลก และจากนั้นอุราโอเมะเนี่ยก็ได้ฆ่าตะขาบพวกนั้นด้วยพลังน้ำแข็งทำให้ในตอนนี้ประธานาธิบดีเนี่ยถึงก็ตกใจ อุราโอเมะในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่า พวกคุณในตอนนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกนั่งที่เก้าอี้ได้เลย และจากนั้นเคนงาคุเนี่ยก็ได้พูดต่อ อย่างที่ได้มีการกล่าวไปก่อนหน้า วิญญาณคำสาปเองก็ดี พลังงานคำสาปเองก็ดี ของพวกนี้ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ผมจะให้ดูบางอย่างผ่านจอโปรเจคเตอร์ นี่คือวิดีโอผ่านโปรเจคเตอร์ เมคามารุชายผู้มีความสามารถในการควบคุมหุ่นเชิด และวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือวิดีโอของหุ่นเชิดที่เขาสามารถใช้งานได้ ความสามารถในการสลับตัวของอาอีโทโด พลังในการทำลายล้างตามสัดส่วนหรือว่า ratio นานามิเคนโต พลังงานในการเข้าใกล้ศูนย์โกโจซาโตรุ และพลังในการทำลายล้างเรโอเมนซุคุนะ และเมื่อเคนงาคุได้แสดงภาพจนจบ เลขาของประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้พูดมา หนังนี่สนุกดีนะ ประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้ตอบกลับเธอไป หนังแย่จริงๆ ไม่ใช่หนัง IMAX เหรอนี่ ขณะที่ในตอนนี้สองคนนี้เนี่ยจะยังเออๆอยู่ แต่ว่าทางฝั่งของไซรัสผู้นำเรื่องสิ่งแวดล้อมของอเมริกาเนี่ยก็ได้พูดมา นี่คุณไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอครับท่านประธานาธิบดี ประธานาธิบดีในตอนนี้ก็เลยงง เข้าใจอะไรกันนี่ และจากนั้นไซรัสก็ได้พูดต่อว่า พลังงานคำสาปนะคือต้นตอของพลังงาน คุณลองคิดดูดีๆก็แล้วกัน ปกติแล้วปิโตรเลียมนะหรือว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติ ทุกอย่างนะซากจากซากพืชซากสัตว์ที่ได้ตายไปแล้วทับถมกัน กว่าจะเกิดนะก็เป็นร้อยปีพันปีหลายล้านปี และพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมหรือพลังงานต่างๆนะก็เป็นพลังงานใหม่ที่ใช้ในการทดแทนสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าในตอนนี้มีบางอย่างกำลังจะมาแทนที่พวกมัน เป็นพลังงานสะอาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ โดยเฉพาะพลังของไอ้เจ้าชายผมขาวนั่น พลังอันนั้น นี่นะเป็นโอกาสดีเลย ไอ้ชายผมขาวคนนั้นน่ะสามารถสร้างพลังงานให้กับประเทศได้ทั้งประเทศด้วยตัวเขาเอง ประธานาธิบดีในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ นี่นายไซรัสกำลังล้อเล่นอยู่งั้นเหรอนี่ไซรัสเนี่ยก็ได้พูดกลับไป มันไม่ได้เป็นเรื่องล้อเล่นเลยประธานาธิบดี ถึงแม้ในตอนนี้ตัวท่านจะยังไม่เข้าใจก็ตาม แต่ความจริงก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ว่าในตอนนี้ต้นตอของพลังนะมาจากสิ่งที่เรียกว่านักคุณไสยพลังงานบริสุทธิ์นั่น พวกเราในตอนนี้นะต้องยึดสิ่งนั้นมาวิจัยโดยทันที เพราะประเทศเราเนี่ยคือประเทศของผู้นำแต่แล้ววินาทีนั้นเคนงาคูก็ได้พูดมา ในเดือนพฤศจิกายน ที่โตเกียวนะจะมีการหยุดนิ่งเรื่องการเข้าออกคน เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณนะสามารถไปที่นั่นได้แม้จะอยู่นอกประเทศก็ตาม พวกนักคุณไสยส่วนใหญ่นะจะอยู่ที่นั่นในการทำพิธี แล้วทีนี้ประธานาธิบดีในตอนนี้นะกำลังคิดอะไรอยู่ล่ะ เมื่อสิ้นคำพูดเคนงาคุประธานาธิบดีในตอนนี้เนี่ยก็ได้เงียบ และตัวเขาในตอนนี้ก็ได้มองหน้าเคนงาคุและเสียงของประธานาธิบดีก็ได้พูดมา นี่อย่าบอกนะว่า ไอ้พวกนักคุณไสยพวกนั้น นี่แกกำลังจะบอกให้ฉันลักพาตัวประชาชนญี่ปุ่น มาทำการทดลองเพื่อวิจัยโดยอำนาจของฉันงั้นเหรอนี่ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ 200 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยว่าการปลดผนึกอาจารย์โกโจก็ว่ายากแล้ว แต่ว่าในตอนนี้เคนงาคุแม่งวางแผนซ้อนเข้าไปอีก เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันได้มีการขายข้อมูลเกี่ยวกับนักคุณไสยแล้วว่าในตอนนี้นักคุณไสยเนี่ยมีตัวตนที่ประเทศญี่ปุ่น และก็ได้มีการฉายวิดีโอว่าในตอนนี้นักคุณไสยทำอะไรได้บ้างทำให้ในตอนนี้อเมริกาเนี่ยแบบรู้สึกสนใจไงแบบเฮ้ยพลังแม่งสุดยอดมากเลยนะ และคือประธานเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไอ้พวกรักโลกเนี่ยไอ้โลกสีเขียวตอนนี้อย่างไซรัสเนี่ยเขาก็ยิ่งเห็นแล้วว่านี่มันคือพลังงานใหม่เอาจริงๆแล้วพลังงานนี้เนี่ยมันสามารถมาทดแทนพวกแก๊สปิโตรเลียมพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ได้เลยแค่พลังของไอ้หัวขาวอย่างโกโจคนเดียวเนี่ยก็คือทั้งประเทศเนี่ยไม่ต้องการพลังงานเหวอะไรแล้วแค่พลังของโกโจเนี่ยสามารถอยู่ได้เลยทั้งประเทศพลังงานเพียงพอก็ไม่แปลกนะเพราะว่าโกโจเนี่ยเขามีการเหมือนกับหมุนเวียนพลังงานเขาอยู่ตลอดอะด้วยพลังงานคุณไสยย้อนกลับเพราะฉะนั้นพลังงานหรือพลังคำสาปเขาเนี่ยจึงไม่หมดง่ายๆและคือเหตุการณ์การประชุมในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเคนงาคุได้มีการวางแผนไว้หมดแล้วนะและเนี่ยคือการประชุมเดือน2เว้ยแต่ความจริงแล้วเดือน11เนี่ยเคนงาคุก็ได้บินไปที่จีนและก็ได้มีการคุยกันแบบประชุมแบบตั้งโต๊ะเลยอะแสดงว่าในตอนนี้เคนงาคุเนี่ยมันเตรียมการมาดีมากคือในตอนนี้เคนงาคุมีความตั้งใจว่าจะนำคนของสหรัฐเนี่ยไปเข้าร่วมเกมคัดออกเพราะว่าเกมคัดออกเนี่ยมันก็มีจุดประสงค์ที่แน่นอนอยู่แล้วเนาะนั่นก็คือเป็นการคัดสรรผู้เล่นในการหลอมรวมกับท่านเทนเกนนั่นแหละทำให้ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นการยิงปืนนัดเดียวด้วยนก2ตัวไม่ว่าจะเป็น1การขัดขวางอาจารย์โกโจต่อให้อาจารย์โกโจออกมาเนี่ยในตอนนี้คนในสหรัฐเนี่ยมันก็เยอะมากและก็ได้กูเข้าไปถึง800คนน่ะคือเอาจริง800คนก็ไม่ใช่น้อยๆนะถูกไหมแต่ว่าจากคำพูดของเคนงาคุเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะให้คนในสหรัฐเนี่ยไปที่โตเกียวเพราะว่าในตอนนี้โตเกียวเนี่ยเป็นเมืองปิดอะไรอย่างนั้นน่ะและคือคุณลองคิดภาพตามนะถ้าเกิดคนพวกนั้นน่ะเข้ามาในเกมคัดออกอ่ะอย่างเช่นสมมติเข้าไป 1,500 คนใช่ป่ะอาจจะมีผู้เล่นแค่800คนเพราะมันก็ไม่ได้แปลว่า 1,500 คนเนี่ยจะมีเทคนิคคุณไสยไงมันก็จะมีแค่คนบางกลุ่มที่ได้เข้าไปแล้วรอดคุณอย่าลืมนะว่าปกติตอนเริ่มเกมเนี่ยมันตกมาจากที่สูงมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่ได้เข้าร่วมเกมเนี่ยแต่พลังงานคุณไสยเขาเนี่ยยังไม่ตื่นจากการเข้า barrier เนี่ยอันนี้คือตายแน่นอนเพราะมันต้องใช้พลังงานคุณไสยในการลดแรงกระแทกที่ตกมาจากที่สูงถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้การที่เคนงาคุไปที่จีนเนี่ยมันก็อาจจะคิดได้เหมือนกันนะว่าเคนงาคุในตอนนี้เนี่ยต้องการให้คนจีนเนี่ยบุกไปที่เกมคัดออกเพราะว่าตัวเขาเนี่ยต้องการหาคนที่แบบเข้ากันได้กับท่านเทนเกนไงและอีกนัยหนึ่งเลยคือการเข้าโจมตีอาจารย์โกโจเพราะในตอนนี้หลายประเทศเนี่ยต้องการอาจารย์โกโจแน่ๆอาจารย์โกโจในตอนนี้เนี่ยไม่ตายเลยจากแหล่งพลังงานใหม่ที่เรียกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์อย่างนี้คืออาจารย์โกโจเนี่ยต่อให้หลุดมาเนี่ยก็ยังมีคนลุมโจมตีนะผู้เล่นเยอะขนาดนี้ก็ได้แต่แอบหวังในใจนะว่าสุคุนะคงไม่กางอาณาเขตนะเพราะถ้าเกิดกางทีเนี่ยรัศมี200เมตรเนี่ยคือตายเรียบแต่เชื่อผมเถอะการต่อสู้ในครั้งนี้นะต้องมีตัวบั๊กแน่นอนฝั่งสหรัฐเนี่ยนี่แค่คิดนะบางคนอาจจะงงว่าพี่ครับพอเขาเกมคัดออกเนี่ยจะเป็นนักคุณไสยเลยไหมคือ barrier ที่เคนงาคูได้กางไว้อะมันคือ barrier ครอบคลุมแต่ละโคโลนีถูกไหม barrier พวกนั้นเนี่ยพอได้เข้าไปอ่ะมันจะเป็น barrier ที่มีพลังของไมโตอยู่นั่นคือพลังอาคมมุยเทนเป็นอ่ะไอ้พลังนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการแบบดัดแปลงสมองเว้ยพอสมองได้มีการดัดแปลงเนี่ยพลังงานคุณไสยในส่วนของสมองมันจะตื่นขึ้นจะเป็นอะไรทำนองนั้นโอเคไหมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ตัวไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยสามารถแย้งได้นะฮะคือเลือดใครบางคนเนี่ยคิดต่างบอกว่าพี่ครับสหรัฐที่ได้เข้ามา800คนเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นธรรมดาที่เป็นคนธรรมดาถือปืนอันนั้นก็คือมีความเป็นไปได้อยู่เพราะว่าคนนอกที่ได้เข้ามาเนี่ยมันจะถือว่าเป็นผู้เล่นโดยตรงเว้ยแต่คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยพลังมันจะถูกปลุกไงต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ